ครับนี่คือแม่บุญหงานะครับผมตอนนี้ก็มารับนักท่องเที่ยวนะครับผม ตอนรับนักท่องเที่ยวกันนะครับนี่จะเป็นแม่แฝดนะครับ ก็นักท่องเที่ยวมาแล้วนะครับ แม่น้อยๆนะครับ แล้วก็แม่เหลืองนะครับ แล้วก็แม่ดวงตานะครับผม เอานายเด็กชายเราอยู่ไหนเอ่ย เอาเด็กชายเราอยู่นี่เอง เอากล้วยกล้วยลูกกล้วยลูก เล่นตัวซะละเล่นตัวซะละ อิ่มหรือเปล่าเนี่ยดู เขาให้กินกล้วยเดี๋ยวไปงัดไม้เฉย <laughs> โอเคนะครับตอนนี้ก็กินกล้วยอยู่อ้าวปอกเปลือกกล้วยซะแล้วนะครับ ภูพิงนะครับ นักท่องเที่ยวมาแล้วนะครับ นี่ปอกเปลือกปอกเปลือก ปอกเปลือกกล้วยนะครับผม เอาทิ้งกล้วยเฉย เอา อะไรเนี่ยฮะ อะไรเนี่ยดู ไม่เอาอะไรสักอย่างเอาเต้นนะเต้นนะเอาเต้นยกขาดิเต้นเอา เอา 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 <laughs> ปอกเปลือกกล้วยนะครับดูทิ้งกล้วยเฉยนะครับ นี่ อ๋อ โอเคนะครับปอกเปลือกกล้วยโชว์เลยนะครับ โดนลุมครับโดนลุมนักเที่ยวเยอะนะครับดู กินกล้วยจนเหลือๆเลยนะครับดู อะไรกินหาอะไรแกะเปลือกแกะเปลือก แกะเปลือก kissing kissing จุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บ kissing kissing no no kiss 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 บอลจุ๊บ เดี๋ยว sorry sorry eating บอลจุ๊บมัน
Mira cómo lo limpian.
ไอ้กล้วย
Oh, mira, mira.
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บเลย kissing kissing kiss kiss you kiss you โอเคเดี๋ยวบอลจุ๊บเลยจุ๊บ <laughs> โอเคนะครับตอนนี้ก็ นี่ฮะนักเที่ยวเยอะนะครับ
ผึ้งต่อยนี่เอาเกลือใส่ได้เนาะ
ฮะ
ผึ้งต่อยอ่ะ
ผึ้งต่อย
เอาเกลือใส่ได้ไหม
มันเป็นอะไรเอาน้ำแข็งไปเลย
ผึ้งต่อยนะ
เอาน้ำแข็ง
น้ำแข็งเหรอ
มันร้อนอ่ะจะไปใส่อะไรเกลือ จุ๊บก่อน
Besito, besito.
โอเคนะครับ นี่คือการต้อนรับนักท่องเที่ยวของเช้านี้นะครับผม บ๊ายบายพิงบ๊ายบายสูงสูงบ๊ายบายนะสูง บ๊ายบายสูงบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ อิ่มครับ ลูกชายเราอิ่มนะครับ นี่อิ่มไม่อิ่มดูนะครับ ดู กินจนเหลือๆนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ Kissing kissing จุ๊บอ่ะจุ๊บอีกทีหนึ่ง จุ๊บจุ๊บ Kissing kissing <laughs> โอเค โอเคบ๊ายบายพี่บ๊ายบายบ๊ายบายลุงบ๊ายบายบ๊ายบายกัน บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายครับ